มีแต่สองคนนะเนาะมาเนาะ อยู่หรือเปล่า
น้องดา ชอบเปล่า เดี๋ยวส่งให้กลับบ้าน
กลับไปทำงานแอบแล้ว
คุณแม่ถ่ายรูปน้องอันนี้มีรูปได้ นะคะหนึ่งสอง สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ อ๋อ ประกวดอะไรคะ เออเหรอคะอ๋อซ้อมใช่ไหม เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ โอเค อ๋อ เหรอคะชื่อน้องอะไรคะ อ๋อ โอเค โอเคได้ได้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มสวยๆลูก ยิ้มสวยๆ ได้
เมื่อสมัยก่อนนะครับ พระบรมมหาราชวัง หรือว่าวัดอรุณ
ยิ้มสวยๆ
ซึ่ง เมื่อก่อนไม่มีพระอยู่จำพรรษาหรือว่าพระอยู่จำ
เงยเงย
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ๋อเหมือนเดียวได้เหรอ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
นั้นเลยลองหาผู้นั้นดู
จะส่งให้เราสุขใจ จะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
วงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ